เดี๋ยวเอามาเบิ่งงัวงัวจาก จากงัว อ่าชาโลเล่นะครับแต่กี้เลี้ยงชาโลเล่เป็นจังไดชาโลเล่เอาบอก
ชาเล่ก็เลี้ยงมันก็สู้หัวอาหารบ่ไหวครับก็เลยก็เลยเปลี่ยนมาเลี้ยงวัวแดงลดต้นทุนลงมานะครับ
ครับ ลดต้นทุนเนาะงัวขุนเป็นจังไดเอาว่าว่าพื้นงัวขุนตะกี้มั้ง
ครับ งัวขุนก็ มันก็ ราคามันก็ดีอยู่แต่ว่าหัวอาหารมันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็
อ๋อมันแพงขึ้นมาละ
ครับ
บอกตรงๆว่าขาดทุนบ่รอบนั้น
ขาดทุนอยู่ครับ
ขาดหลายปานใดพอกือบ่
มันก็
<laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมคอกงัวในป่าในทุ่งนาครับติดกับป่าสาแต่ว่างัวเพิ่นนั่นโอ้ยมีแต่ตัวอ้วนๆครับพ่อแม่พี่น้องครับจากชีวิตที่เคยเลี้ยงงัวสายเนื้อเราบ่ประสบความสำเร็จนะครับเกิดภาวะขาดทุนแล้วครับปรับเปลี่ยนมาเป็นงัวบราห์มันเลือดผสมครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งเนื้อหากันครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมเสี่ยยุทธนะครับ เคยออกคลิปจะคลิปละสองเนาะ
สองครับ
สองนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่สาม
ครับ
ครับเดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านหัวใจนะครับ
ครับผมวีรยุทธ์คงโคตรครับบ้านหัวเหล่าครับตำบลบกอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผมนะครับมื้อนี้มาเห็นแปลกๆเนาะ
ครับ
นะครับย้ายคอกใหม่มันมา
ง่ายคอกไหมครับ
ย้ายคอกใหม่นะครับมาอยู่ไฮอยู่หน้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลงทุนกับโรงเรือนนี่เบิดหลายปานใดเนาะ
ประมาณแสนหาแสนหกครับ
ประมาณแสนหาแสนหกได้โรงเรือนใหญ่ขนาดนี้
ครับ ครับ
ครับเป็นจังไดคือคือได้ใหญ่แถบแม่นจังไดลดต้นทุนแนวใด
ก็ ลดต้นทุนคือว่าบ่ได้จ้างค่าสร้างนะครับ
ครับ
พี่น้องเพิ่นมาซอยครับ
อ๋อค่าสร้างนี่คือเฮาบ่ได้จ้าง
ครับ ครับผม
บาดนี้ก็เครื่องไม้นี่เอามาแต่ไสนี่เครื่องไม้จะ
ไม่ก็ไม่ในหน้าเจ้าของเองนี่นะครับ
ไม้ในน่าจะของเนาะ
ครับ
ก็ได้ก็เลยได้โรงเรือนใหญ่ๆแบบนี้ราคาอยู่แสนกว่าๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโรงเรือนใหม่นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นอ่าหลังคาสองสเต็ปนะครับเป็นจัวแล้วก็มี
ครับ
ชายด้านข้างนะครับเป็นสเต็ปรางนะครับสิเห็นว่ากว้างใหญ่ทีเดียวครับบัดนี้ อ่าล็อกกลางเนี่ยเฮาเฮาว่างเท่าไหร่นี่จักเมตรเนาะ
สี่สี่เมตรครับนี่ครับมองนี่
อ๋อสี่เมตร
ครับ
บัดนี้ด้านข้างเด้
ข้างวัน
ด้านข้างเขากว้างไปจะประมาณจักเมตรเนาะ
ประมาณสี่เมตรห้าเมตรครับ
ประมาณ
สี่เมตรนะครับ
ประมาณสี่เมตรเนาะมันก็ต่อลงออกไปอีกประมาณสามเมตร
ครับ ครับผม
เป็นแปดเมตร
ครับ
นะครับมีปีกออกมาด้านละแปดเมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกะหลังคาคุ้มออกไปกับประมาณจักหกเมตรเนาะ นะครับหกเมตร แล้วก็ที่เหลือน่าจะเป็นสองเมตรไว้ให้งัวยางครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือโรงเรือนขาวๆเพิ่นลงทุนอยู่ อ่าแสนหกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าแสนประมาณแสนหกนะครับได้ลงเรือน
มาเฮ็ดกับช่วง
กว้างเท่าไหร่นี่โหบ่ห้องเฮือนนี่ไหม
กับ
ห้องล็อก
บอก ก็ จำบ่ได้นะครับเพราะว่า
จำ
เขาเฮ็ดก็เลยเฮ็ดเสริมเติมเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวผมสิ เดี๋ยวผมสิคาดการณ์ให้เบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าห้องนี่น่าจะห้องละสี่เมตรครับประมาณสาม สี่ สิบสอง สิบสองเมตรนะครับกว้างสิบสอง นะครับยาวกับ กว้างสิบสองกับโรงอาหารกับกับทางเดินเนาะ
ครับ
นะครับกว้างสิบสองนะครับยาวกับสิบสองนะครับมีต่อกันศาสตร์ออกมานะครับเพื่อกันแดดด้านทิศตะวันออกครับอันนี้คือลักษณะโรงเรือนของเพิ่น เดี๋ยวเอามาเบิ่งงัวงัวจาก จากงัว อ่าชาโลเล่นะครับแต่กี้เลี้ยงชาโลเล่เป็นจังไดชาโลเล่เอาบอก
แล้วเรียกก็เลี้ยงมันก็สู้หัวอาหารบ่ไหวครับก็เลยก็เลยเปลี่ยนมาเลี้ยงวัวแดงลดต้นทุนลงมานะครับ
ครับ ลดต้นทุนเนาะงัวขุนเป็นอะไรเอาว่าว่าพื้นงัวขุนตะกี้มั้ง
ครับ งัวขุนก็ มันก็ ราคามันก็ดีแต่ว่าหัวอาหารมันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับตอน
อ๋อมันแพงขึ้นมาละ
ครับ
บอกตรงๆว่าขาดทุนบ่รอบนั้น
ขาดทุนอยู่ครับ
ขาดหลายปานใดเพราะกือบ่
ฮะ ก็บอกว่าได้นะครับก็
ก็ขาดนั่นล่ะ
ครับขาดครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับว่า
อ๋อก็ขาดเนาะเป็นประสบการณ์ก็เลยนำมาเปลี่ยนใหม่
ครับ ครับ
นะครับเป็นงัวสายบราห์มันนะครับลูกผสมแต่ว่าเปลี่ยนมาได้จักปีแล้วน่าจะ
น่าจะสองปีนี้ครับ
สองปีเนาะนะครับสองปีปีนี้ออกลูกจักตัวปีนี้
ครับ ปีนี้ออกลูก สี่ตัวแล้วครับ
ออกสี่ ออกสี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวสิพาชมงัว อ่าเสียหยุดเพิ่นนะครับ จากงัวชาโลเล่นะครับเลี้ยงเลี้ยงไซเล่ไซเหนือนะครับมาเปลี่ยนมาเป็น สายสวยงามครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ตัวนี้เลยนำเสนอเลยนะครับงัวเพิ่นมีแต่งามๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ตัวนี้เป็นยังไงครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกเคฟสามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวเพิ่นตัวนี้ อุ้ยงามอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นงัวลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อายุเพิ่นจักเดือนก่อน
ปีหนึ่งครับปีหนึ่งพอดีครับ
ปีหนึ่งพอดีเนาะนะครับโอ้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนนะครับจากงัวเนื้อมาเป็นงัวสวยงามครับพ่อแม่พี่น้องครับเนื้อหนังมาเต็มตัวนี้บอกครับแม่เพิ่น
ครับนี่แม่เพิ่นครับแม่เพิ่นก็บ่ค่อยสวยหรอกครับแต่เพิ่นใจลูกงามครับ
อ๋อ เนาะ แม่บ่ค่อยงามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแม่นี่เป็น งัวหนากะบ่หนวกเป็นหนาไปแปรแน่นะครับแต่ว่าเพิ่นใจลูกงามอีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับใจลูกได้ดีอีหลีนะครับ แม่เพิ่นสถานะเป็นจังไดก่อนสถานะ
กำลังท้องเลย สองเดือนนะครับ
ท้องได้สองเดือน เออนะครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ่งถ่ายเด้อนี่เพิ่นยางมาให้เบิ่ง เป็นตอนซ่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับบ้านเฮาเอิ้นว่ามุกนะครับขาหน้าขาหลังใหญ่เบิดนะครับตอนน้อยๆเพิ่นเคยไปเล่นน้ำคอกผมนะครับเพราะว่าผมกับเสี่ยยุทธนี่อยู่บ้านน้ำกันเพิ่นกะ เพิ่นก็มีอัตลักษณ์ที่รูปร่างที่งามตั้งแต่น้อยๆนะครับ อันนี้คือแม่เพิ่นท้องได้จักเดือนก่อน
สองครับเขาสอง
สองท้องก็พอได้เนาะ
ไอ้ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ครับ The King
ซี วาย
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์บ่แม่นศูนย์กับหกเนาะ
ครับ
หนึ่งหกศูนย์นะครับ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ อันนี้คือลักษณะแม่เพิ่นท้องสองเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นจ่ายลูกมาจากตัวนี่ แม่มามามาอยู่น้ำเฮาตัวหนึ่งแล้ว
แต่ แต่แต่ผมตัวแรกครับอยู่น้ำเจ้าของเก่าเพิ่นก็ มัน เพิ่นขายไปครับ
ประมาณสองสามอยู่ในท้อง
สามในท้องครับ
สามอยู่ในท้องนะครับอีกตัวหนึ่งก็น่าสนใจครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่นี่นะครับเป็นจังไงครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นงัวเอฟครับ
เอฟแล้วบ่นี่
ครับ
อ๋อนะครับนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นมางัวเอฟนะครับ งัว เอฟ เอฟ หนึ่งบ่ครับ
เอฟ หนึ่งครับสื่อเพิ่นมาครับตัวนี้
อ๋องัว เอฟ หนึ่งนะครับเด้อนะครับแล้วก็ให้ลูกแล้วนะครับลูกเป็นตัวเมียบ่ครับเนี่ย
ครับตัวเมียครับ
ตัวเมียโอ้ลูกแบบงามนะครับ ลูกงามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่จักเดือนครับลูกเพิ่น
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าโอ้ยสีนะครับสี แดงเม็ดบักขามครับพ่อแม่พี่น้องครับอายุประมาณเท่าไหร่เอาบ่แม่นอายุเนาะเพิ่นท้องก็พอใดนะครับ
ไอ ช็อกโกแลตครับลูกช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลตนะครับตัวเมียนะครับอายุเดือนกว่าๆนะครับนี่ เนื้อหนังบ่ต้องห่วงครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าคันตี F ก็คือเป็น เอฟ สองเป็น
เอฟ สองครับตัว
เอฟ สอง นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแม่ก็คือเป็นลูกแรกเนาะตัวนี้เนาะ
ครับลูกแรกครับ
โอ้ลูกแรกนะครับสถานะเพิ่นก็ จ่ายลูกบ่ต้องห่วงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุดยอดอีหลีเลย สุดยอดสุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องครับสุดยอด สุดยอด งามงามครับพ่อแม่พี่น้องครับสีเม็ดบักขามลูกช็อกโกแลตชิพนะครับเมื่อวานผมกับไปทายนะครับเพิ่นว่าลูกลูกช็อกโกแลตชิพคือกันนะครับสังเกตเบิ่งเพิ่นจ่ายลูกเป็นสีเม็ดบักขามนะครับคันแม่แดงนะครับผม ตามที่ผมเบิ่งมา เป็นแม่เพิ่นจ่ายลูกโครงสร้างดีเบิดนะครับแล้วก็สีเม็ดบักขามนะครับคันแม่เป็นสีแดงนะครับเดี๋ยวเอามาเบิ่งตัวต่อไปนะครับแล้วก็สิมาถามเพิ่นถึงการ ปรับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาสองปีแล้วนะครับก็เลยได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นนะครับเปลี่ยนจากงัวชาโลเล่นะครับตะกี้เพิ่นเลี้ยงแต่ชาโลเล่เต็มคอกตะกี้จักตัวงัวชาโลเล่
สิบสามสิบสี่ตัวครับ
สิบสาม สิบสี่เนาะ นะครับสิบสาม สิบสี่ตัวนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนตอนนี้งัวมีจักตัวเอง
ตัวนี้สิบเอ็ดครับอยู่ในขอกครับ
อยู่ในขอบมีสิบเอ็ดตัว
ครับ
แม่ท้องอีกจักตัวบัดนี้
แม่ท้องนี่ แม่นั่นเพิ่งผสมไปครับบ บอนผ่านหลอด ว่ามีมีท้องอยู่ตัวนี้ครับตัวหนึ่ง
อ๋อกับ
ตัวหนึ่ง
กับแม่สองเดือนของหันเนาะ
ครับสองเดือนครับ
กับสองตัวกำลังท้องอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้เป็นจังไหนก่อนนี่
ตัวนี้
แม่แม่ใหม่หรือแม่เก่า
แม่ไม่ครับเพิ่งท้องเลยจะเข้าสี่เดือนครับ
อ๋อท้องสิเข้าสี่เดือนนะครับลำตัวยาวดีดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สูงแม่นี่สูง
สูง สูงสูงแม่นี่สูงนะครับขาเขอดีดีนะครับเลือกงัวบัดนี้เลือกงัวเขามาเลี้ยงเลือกจังไดเนาะเฮาเลือกจังได
ก็เลือกทีว่าหนังหนาๆครับผม
หนังหนังหนาๆเนาะ
ครับ
คันหนังบ่หนาบ่เอา
บอครับ
สูงต้องต้องต้องการเกณฑ์บ่ว่าสูงเท่าใด
มันกับบอบริการนะครับแต่ว่าก็คือคือความมักคือความชอบก็เลยสื่อเลยนะครับ
อ๋อความสูงก็บ่ค่อยเกี่ยงปานใดดอกแต่ว่าสังเกตอยู่นี่หนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นเบิดเด้นี่
ครับ
เนาะ
ครับ
นะครับมีแต่แม่สูงๆใหญ่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้เพิ่นท้องกับไผก่อน
ไม่ขึ้นครับ
ท้องกับไมเคิลนะครับอันนี้ เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งตัวต่อไปครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกนะครับแม่ลูกคือกันนะครับนี่ลูกเพิ่นจ่ายลูกงามๆนะครับอยู่นี่นะครับแม่บอกลูกกระทบนิดนึงนะครับหน้าโหนกๆจ่ายลูกนี่ลูกสวยงามสีสีแดงคือกันอยู่นี่ประเภทง่วงงามแหละเนาะนะครับเป็นเป็นถือว่าประเภทง่วงงามเด้
ครับ
คันว่าคันว่ามนว่าเนื้อต้องไปเบิ่งอยู่ขอบผมครับอัน <laughs> แต่อันนี้หนึ่งว่าเพิ่นง่วงงามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่เห็นเห็นเลยเนี่ยสวยๆโอ้ยเป็นตอนซ่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวแม่นี่จ่ายลูกสถานะเพิ่นเป็นจังไดกำลังขึ้นหรือยังสิผสมหรือยัง
ใกล้แล้วครับใกล้ผสมแล้วครับ
ใกล้ผสมแล้วเนาะ
ครับ
นะครับจักเดือนกว่าลูกเพิ่นนี่ไหม
ลูกเพิ่นได้สามเดือนกว่าครับ
ลูกเพิ่นได้สามเดือนกว่า
ครับ
หันหาหมองมันแจ้งก่อนเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่ารู้สึกว่าอากาศข้างนอกก็ครึมๆนะครับปานนี้ก็คอกเพิ่นนี่สิอยู่ในในทุ่งนาครับเพิ่นก็เลยมีการล้อมคอกไว้อย่างดีนะครับกันแมลงช่วงนี้ตุ่มตัวหนึ่งกับตุ่มในงัวเม็ดหนึ่งกับบ่มีนะครับนี่กำลังกินนมกล้องอาจจะรับแสงนิดนึงนะครับแต่ว่าโครงสร้างดีๆนะครับลูกพ่อใดก็แม่
ซุปซุปเปอร์เอกครับซุปเปอร์เอก
ซุปเปอร์เอกตัวเมียนะครับจักเดือนก็
ไอ้สามเดือนสี่เดือนนะครับมันประมาณนะครับประมาณสี่เดือน
ประมาณสี่เดือนเนาะ ประมาณสี่เดือนนะครับ
ระยะ
นี่นะครับไว้คักๆก่อนหาหาหมองแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำนะครับแม่กะลูกกับกินนมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจริงๆกะอ่าถือว่าถือว่าร่างกายกับพอดีนะครับเพราะว่าเป็นแม่ลูกอ่อนช่วง สี่ห้า เดือนนี่ลูกเพิ่นกำลังกินนมได้ลูกตัวเมียนะครับตัววางหันกับลูกตัวเมียนะครับเดี๋ยวสิเบิ่งเพิ่นนะครับแล้วก็จะเป็นอีกตัวนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาเบิ่งตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นอะไรเสีย
ตัวนี้ก็แม่ลูกอ่อนเฮือนครับ
แม่ลูกอ่อน
ครับ
ครับสถานะลูกเพิ่นจักเดือนก่อน
ลูกเพิ่นได้สามเดือนครับ
สามเดือนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสามเดือนแต่ว่าตัวใหญ่แห้งนะครับเดี๋ยวผมสิแพนกล่องไปให้เบิ่งนะครับพูดนะครับลูกเพิ่นอายุสามเดือนเพศเมียครับพ่อเป็นพ่อใดก่อน
พอ วี แอล ครับ
พ่อ วี แอลนะครับ
วีแอลโลโจ
โลโจนะครับเบิงโครงสร้างดีเบิร์ดสุโตครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวหายก็ว่างัวแฝดครับลักษณะคือการเบิร์ด
กำลังมามา
นี่
ชมพูชมพู
นะครับน้องชมพู่นะครับเจ้าของเพิ่นเอิ้นน้องชมพู่ชมพู่เพิ่นว่าแม่เพิ่นสถานะท้องว่างบ่
ลงมา ครับท้องว่างครับไก่จะผสมแล้วครับ
ท้อง อ๋อแม่เพิ่นได้เป็นเอฟเป็นหยังบ่เนี่ย
แม่บ่บ่บ่ได้โจทย์ครับ
บ่ได้จบเนาะจดอืมคันจดกับประมาณแม่แม่ เอฟ หนึ่งเนี่ยแหละเนาะ
ครับ
แล้วก็ส่งลูกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็จะมาเป็น เอฟ สอง นะครับอนาคตว่างไว้จังไดครับงัวนี่ไหม
ก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ
อืมขยายไปเรื่อยๆ
ครับไปเรื่อยๆ
เอาแบบใดขยายไปแบบจนว่าเป็นเลือดลอย
คือว่าเลี้ยง ขยายพันธุ์ไปเรื่อยนะครับ
อืม ขยายปรับปรุงสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
ปรับปรุงปรับปรุงสายพันธุ์ไปเรื่อย
อืม
จนกว่า
เอาเลือดร้อยเลือดหยังนั่นคือเขาอยู่ป่ะ
ครับกับปฏิพัฒนาไปเรื่อยคือเขาครับ
ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะนะครับ อันนี้ก็เบิ่งงัวเพิ่นคร่าวๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจริงๆก็ไม่ไม่ไม่มีอีกตัวหนึ่งมีอีกโคมหนึ่งอยู่นี่
ครับ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอีกโคมหนึ่งนะครับ ของ อ่าเสี่ยยุทธเพิ่นนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นลูกผู้เนาะ
ครับลูกปูครับ
เป็นเป็นตัวเดียวในคอกบ่เป็นลูกผู้
ครับลูกปูตัวเดียวในคอกครับ
โอ้แน่นอนนะครับซีแม่นะครับซีแม่เป็นลูกแม่เบิร์ดนะครับ แล้วก็แม่ที่หาได้ลูกตัวผู้ แต่ว่าอยู่นี่จ่ายลูกงามเบิดสุโตนะครับบอกเคล็ดลับเนี่ยไปเฮ็ดจังไดมันจังสิลูกได้ลูกงามๆแบบนี้
โอ้ยก็ บอกว่าเลยนะครับก็ตามที่หมอเพิ่นผสมพันธุ์ให้เนาะ
โอ้เพิ่นเพิ่นมาตัวไหนงามเฮาก็จัดเลย
ครับ
เออบัดการเลือกแม่พันธุ์สำคัญบ่เจ้าวะคิดว่า
ก็ก็สำคัญอยู่ครับมัน
สำคัญเนาะ
อยู่อยู่ที่แม่พันธุ์ใจลูกงามบ่งามนะครับ
อ๋อตัวนี้ก็คือเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งเลยล่ะ
ครับ
ในการเลือกแม่พันธุ์เนาะแม่พันธุ์อยู่นี่ให้การสังเกตเบิ่งนะครับโครงสร้างเพิ่นนี่เพิ่นตั้งไว้อยู่ประมาณแม่พันธุ์อยู่ประมาณสักร้อยสี่สิบนะครับร้อยสี่สิบบวก นะครับ อันนี้คือโครงสร้างของของแม่พันธุ์เพิ่น บัดนี้การเลี้ยงดูการหยังนี่เฮาให้อาหารประเภทใดแน่
ก็อาหารคนก็โดนๆกินเทื่อนึงนะครับมัน
ตามสภาพ
ตามสภาพครับตาม
ตา คันมีเงินกันตั้งสิ
มีเงินค่อยได้กินครับ
โอ้ปานนั้นงัวยังงามเนาะ
ครับ
มันหญ้าเด้เป็นจังได
หญ้าก็หญ้าปลูกแหน่ธรรมชาติแหน่นะครับแต่ว่า
อืมปลูกไว้จักไร่ประมาณอยู่ของเฮานี่แหม
บ่ขาด สามไร่อยู่ครับ
ประมาณสามไร่
ครับ
พอบ่
มันก็บ่พอนะครับต้อง
บ่พอเพราะงัวเฮาหลายเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งเฮาบ่ค่อยได้กินหัวอาหารเฮามาอ่าให้หญ้าเป็นหลักเนาะ
ครับ ครับ
นะครับก็เลย ก็เลยต้องใส่หญ้าหลายนิดนึงนะครับหญ้าบ่พอบัดเฮาเฮ็ดจั่งใดกับธรรมชาติหญ้าธรรมชาติอืม
ธรรมชาติครับตามไร่ตามนานะครับ
ตามไร่ตามนาเนาะ อันนี้คอกบ้านคอกอยู่ป่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมคอกเพิ่นอยู่ในป่า อ่าข้างๆปราสาทดอกครับ <laughs> ข้างๆปราสาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็อยู่ในทุ่งนานะครับ แต่ว่างัวเพิ่นงามๆนะครับ ผมก็เลย พาพี่พาน้องมาเยี่ยมจากที่เคยเลี้ยงอ่างัว สายเนื้อนะครับก็มาปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเพิ่นมองว่าสายเนื้อ อ่า อ่าต้นทุนค่อนข้างสูงในการขุนนะครับ เพิ่นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเลี้ยงงัวงามครับบัดนี้ได้ขายได้หยังบ้างหรือยังเนี่ย
ตัวนี้ก็ขายออกไปแล้วครับตัวที่ เพิ่นอยากได้ก็เลยแบ่งเพิ่นไปคู่หนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับเป็นจั่งใดรายได้บัดนี้ขายเป็นราคาบ่
ก็เป็นราคาครับก็ขายมาซื้อเหล็กซื้อหยังเพิ่มเติมในของครับ
อ๋อขายขายงัวนั่นล่ะมาเฮ็ดมาซื้ออันนี้
ครับมาซื้อซื้อเหล็ก
มา ซื้อเหล็กซื้อหยังเฮ็ดคอกใหม่
ครับ
อืมบัดนี้คิดว่า สองอย่างนี่ระหว่างงัวเนื้อตัวเก่าที่เราเลี้ยงกับงัวนี่ตัวใดตอบโจทย์กว่ากัน
ก็ตัวนี้ตอบโจทย์ดีกว่าครับ
ตัวนี้ตอบโจทย์ดีกว่าเพราะว่า
เพราะว่ามีคนมาแวะเยี่ยมเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ <laughs> คือว่าเขาให้ความสนใจหลาย
ครับแม่น
หลายกว่าตัวเก่า
ครับ
อืม อันนี้นะครับเพิ่นมาตอบโจทย์เพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ราคากะ อีกอย่างหนึ่งก็คืองัวแบบนี้เฮาเอิ้นราคาเองได้เนาะ
ครับ
แตกต่างกับงัวขุนงัวขุนเขามาเอิ้นเขามาตั้งราคาให้เฮา
ครับ เอิ้น ตั้งราคาครับ
อ๋อตัวนี้เฮาอยากขายตัวใดเฮาก็เว้าไปเลยล่ะครับเสี่ยครับบัดนี้คอกเฮาอยู่ในป่าในดงแบบนี้ วิธีกำจัดแมลงกำจัดยุงดูแลงัวเนี่ยเฮาเฮ็ดจั่งใดน้อ
ครับมีกางกางมุ้งนะครับมุ้งกันแมลงแล้วก็มีไฟไล่แมลงนะครับ
อ๋อ ที่หลักๆเลยขาดบ่ได้เลยก็ต้องมีมุ้งล่ะเพราะว่าเฮาอยู่ในป่าเนาะ
ครับมุ้งครับ ครับ มันไก่ปลายุ่งหลายครับ
ยุงหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้ก็ ไฟไล่แมลงนะครับบัดนี้น้องนี่เฮาได้เฮ็ดหยังอีกบ่
ก็ ฉีดยาฆ่าเชื้อฆ่าหยังครับ ตามตามพื้นบริเวณคอกนะครับ
อ๋อมีการฉีดยาฆ่าเชื้อฆ่าหาหยังพร้อม
ครับ โรยปูนขาวครับ
โรยปูนขาวอีกนะครับเฮ็ด คิดว่าสิ่งใดดีเฮาเฮ็ดโลด
ครับ
โอ้มีหน้าล่ะนะครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวเพิ่นอยู่นี่นะครับเบิ่งสุขภาพดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่างัวเพิ่น อ่าบ่มีตัวจอยบอกง่ายๆเป็นจังไดคือบ่มีตัวจอยด้วยว่าเฮ็ดจั่งใดก่อน
กับ <laughs> มันกินอาหารดีนะครับแล้วก็กินนี่เนี่ยพวกหญ้าพวกเฟืองนี่ก็
อ๋อกินอาหาร
มันกินตลอด
อ๋อ
กินแล้วก็นอนมันได้พักผ่อนนะครับ
มันได้พักผ่อน
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือว่ากินอิ่มนอนหลับได้พักผ่อนแค่นี้เนาะเพียงพอเนาะ
นอนหลับครับ ครับเพียงพอครับ
เพียงพอนะครับเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นแทบจะบ่ได้ใส่หัวอาหารนะครับเบิ่งงัวแต่ละตัวเป็นตอนซ่อนแห้งนะครับเพราะว่าเพิ่นว่าคันมีเงินจั่งได้ซื้อให้กินอู้งัวนะครับบัดนี้คันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาแบ่งมาหยังแบ่งบ่งัวตอนนี้หรือว่าเก็บไว้เป็นแม่บอกก่อน
ก็ เก็บไว้เป็นแม่บอกก่อนครับช่วงนี้
โอ้
ครับ
ก็ก็ยังบ่ได้แบ่งเนาะ
ครับ
นะครับแต่ว่ามาศึกษาดูงานมาเบิ่งคือผมมานี่มาได้อยู่
ได้อยู่ครับ
มาได้เอาบอกพิกัดเพิ่นแหน่อยู่ไสบ้านเฮา
อยู่บ้านหัวเราครับตำบลบกอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับมีเบอร์ฝากบ่
มีครับ
อ่าฝากฝากเลยฝากเลย
ศูนย์ศูนย์แปดสี่
ครับ
สามสี่หก เก้าสามแปดศูนย์
ครับ ผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมคอกในป่านะครับบ่แม่นป่าธรรมดาไกลๆป่าสานะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็สามารถแวะ
ติด
มาเยี่ยมชมได้เนาะ
ติดติดปราสาทว่างยาหน่อยครับ
เออบอกพิกัด <laughs> ถามคันว่ามาคอกนี่บอกว่าอ่าคอกงัวไกลๆป่าสาบ้านพักขยาหน่อยนะครับเพิ่นฮู้จักเบิดนะครับเพราะว่าเพิ่นฮู้
ครับลงลงจากถนนดำบ่ไกลหรอกครับประมาณโลนึงนะครับ
ครับ ประมาณโลนึงเนาะ
ครับ
นะครับเส้นกันทะลักกันทะล่มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังกะผ่านเข้ามาประมาณกิโลนึงนะครับติดกับปราสาทบ้านพักขยาหน่อยมาเบิ่งงัว อ่าคอกติดป่านะครับแต่ว่างัวเพิ่นมีแต่งามๆครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเสี่ยยุทธนะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องเข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์กับพี่กับน้องครับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ผมได้คุยกับเสี่ยยุทธนะครับพ่อแม่พี่น้องครับการเลี้ยงงัวนะครับก็มีประสบความสำเร็จบ้างบ่ประสบความสำเร็จบ้างนะครับเท่ากับค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เพิ่นก็ถือว่าในขั้นลงโตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้เพิ่นก็คาดหวังว่าประมาณอีกสองปีอาจจะได้ขายออกนะครับตอนนี้ก็คือสะสมแม่บอกไปก่อนเพิ่นว่านะครับเดี๋ยวเพิ่นมีความเคลื่อนไหวจังใดนะครับผมสิพาพี่พาน้องมาติดตามอีกเทื่อนึงมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุกซีเกตครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ